คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เราจะมากันที่สายที่สี่คุณแสตมป์ครับคุณแสตมป์มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่คุณแสตมป์เนี่ยอยู่โรงเรียนจนถึงค่ำแล้วก็ได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนครับ โดยได้คุยกันไว้ว่าห้ามขึ้นชั้นสี่สุดท้ายก็เล่นกันจนเพลิน จนขึ้นไปที่ชั้นสี่จริงๆครับทำให้มีเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟัง เหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ชั้นสี่ห้องดนตรีไทยมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่สี่กับสายคุณแสตมป์กันเลยครับสวัสดีครับคุณแสตมป์
สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านคร
ครับผม ครัับผมคุณแสตมป์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
บ ครับ อ่าทุ่งครุกรุงเทพมหานครครับพี่
เดี๋ยวแถวทุ่งครุนะคุณแสตมป์กับผมนี้เราคุยกันครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกครับพี่ครั้งแรกเลย
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
อ่าส่วนใหญ่จะดูย้อนหลังเป็นหลักครับพี่ครับแล้วก็จะมีดูสดบ้างเวลาที่มีเวลา
อ่าโอเคไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังหรือว่าสดได้หมดเลยมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนครับว่าสถานที่คือโรงเรียนเราจะไม่พูดถึงชื่อโรงเรียนไม่พูดถึงสถานที่ตั้งนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับพี่ ครับ ครับผมครับ
เออนะครับแต่พูดถึงห้องดนตรีไทยเนี่ยแน่นอนผมรู้แล้วว่าผมกำลังจะเจอกับอะไรเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่
<laughs>
คนที่เขาชอบดนตรีไทยเขารักดนตรีไทยเขาบอกไม่น่ากลัวแต่สำหรับบางคนน่ากลัว เออนะครับชั้นสี่ห้องดนตรีไทยเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ครับ ครับพี่ โอเคครับว่าเรื่องนี้เนี่ยครับต้องย้อนไปประมาณยี่สิบปีที่แล้วครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็เรียนอยู่ชั้นป ห้า
อืม
ผมยังอยู่ป ห้า อยู่นะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียน
ครับ
เราเป็นเด็กกิจกรรมครับพี่แจ็คเราเป็นเด็กที่แบบว่าเราเล่น ดนตรีด้วยเราอยู่เราตีกลองให้กับทางวงดุริยางค์ของโรงเรียนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
อ่าเราก็จะได้อยู่กับอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าพอเราเป็นเด็กกิจกรรมสิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้เจอเนี่ยครับพี่ก็คือการที่เราจะต้อง อ่าอยู่หลังจากเลิกเรียน
อืม อืม
อ่าพอเลิกเรียนไปแล้วเราก็ต้องอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับพี่แต่แล้วเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ย มันเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของวันปิดภาคเรียนที่หนึ่ง
ครับ
ครับเพราะทุกคนเขาเลิกเรียนแล้วเขาก็กลับบ้านกันไปครับพี่แต่ว่าเราเนี่ยด้วยความเป็นเด็กนักกีฬาก็ต้องรอคุณครูมาก่อน
อืม ครับ
คุณครูที่เป็นโค้ชของเราครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยนักกีฬาโรงเรียนอย่างเงี้ยหลังเลิกเรียนแล้วเราก็ต้องมาซ้อม
อืม
ซ้อมกับเพื่อนๆอีกซึ่งปกติพวกผมก็ซ้อมกันตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นนะพี่
ครับ
ยาวไปยันหนึ่งทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถึงเราถึงจะกลับบ้านกัน
อืม อืมอืม
อ่าอันนี้คือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในทุกวันแต่ว่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันปิดภาคเรียนใช่ไหมครับแล้ว เราไม่มีการซ้อมกันครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราเพิ่งไปทำผลงานได้ดีมาในการแข่งขัน
อืม
แล้วคุณครูก็เหมือนกับเหมือนกับว่ามีทางโรงเรียนกีฬาของกรุงเทพเนี่ยแหละครับ อ่าเขาก็เหมือนกับเขาก็จะอยากคัดตัวเด็กเข้าไปเพิ่ม
ครับ
อ่าแล้วเหมือนกับครูเขาก็อยากให้เราเต็มที่กับมันเพราะมันเป็นโอกาสของเรา
อืมอืม
ที่เราจะได้ไปอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีของเด็กๆคุณครูก็เลยแบบมีการให้เราเรียกพวกเรามาแล้วก็มาเหมือนมาบรีฟครับว่าเอ้ยปิดเทอมเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรกันบ้าง
อืม
ไป อ่าไปไปฝึกซ้อมยังไงรักษาสภาพร่างกายยังไงเพื่อที่ว่า เมื่อถึงเวลาที่เรากลับมาเนี่ยเราจะได้สามารถไปต่อกันได้เลยก็
อืม
ครับพี่ ก็คือก็จริงๆตรงนี้ใช้เวลาไม่นานครับก็คือแต่ว่าต้องรอคุณครูมาก่อนห้าโมงก็คุณครูมา
อืม
นะครับหลังจากนั้นเราก็มีการแบบว่าพูดคุยกันทำอะไรนะ สุดท้ายแล้วมันใช้เวลาแป๊บเดียวครับพี่แจ๊คไม่ถึงครึ่งชั่วโมงทุกอย่างก็เสร็จ อ่าแต่ว่า หลังโดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากการซ้อมในทุกๆวันนะครับที่
อืม
อ่าเขาจะมีอาหารแม่ครัวเนี่ยจะทำอาหารให้กับเด็กนักกีฬาทาน
อืมอืม
ครับ ทานเพื่อที่ว่าหลังจากซ้อมกีฬามาเหนื่อยๆก็มีอาหารให้ทานก่อนกลับบ้าน
ครับ ครับ
หลังจากที่มีการมีการประชุมอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็รอครับเพราะว่าอาหารยังไม่เสร็จ
อืม
อ่าอาหารยังไม่เสร็จเราก็นั่งรอรอกันไปสักพักหนึ่งก็ น่าจะใกล้ๆหกโมงครับ
อืม
อ่าอาหารก็เสร็จเรียบร้อย
ครับ
เราก็ไปตักอาหารมากินกันปกติครับก็กินกันเสร็จบางส่วนก็เมื่อทานเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
อืม
นะครับแต่ใครบางแต่บางคนบางส่วนก็ยังไม่ยังยังไม่กลับครับพี่
ครับ
ยังอยู่เล่นกันต่อยังซ้อมต่อยังอะไรต่อ แต่ว่าหลังจากช่วงนั้นประมาณสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยหลังจากเรานั่งเป็นน่าจะช่วงที่เรากินข้าวกันอยู่อะที่
อืม
คุณครูเขาก็โค้ชอะครับโค้ชเขาก็กลับบ้านไปก่อน
ครับ
เขาก็บอกแล้วว่าอ่ะซ้อมเสร็จแล้วเล่นอะไรเสร็จแล้วเอาอุปกรณ์ไปเก็บในห้องให้เรียบร้อยนะ
อืม
อ่าเราก็เล่นกันครับพี่เราก็เล่นกันไป มันก็เหมือนเด็กอะพี่มันก็เริ่มจากการแค่ว่าเราวิ่งไล่กันทำปกติครับ
ครับ
เพื่อนนั่งอยู่เฉยๆเราวิ่งไปแปะเพื่อนอ่ะ เองเป็นนะ
อืมอืม
อ่าคนนี้แปะคนนั้นเอาวิ่งก็ไล่กันแรกๆก็เล่นกันหลายคนครับพี่แจ๊ค แรกๆเล่นกันหลายคนสนุกสนาน
อืม
เล่นกันหลายคนเลยแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาแล้วท้ายที่สุดแล้วเหลืออยู่สี่คน
ครับ
ครับ คนที่หนึ่งก็คือผมเองถูกไหมครับแล้วก็มีเพื่อนอีกสามคนครับ
อืม อืม
อ่าก็ขออนุญาตเป็นนามสมมุติแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับ
ครับก็คือเป็นพี่มนตรีพี่มนตรีเนี่ยอยู่ป หกครับ มีพี่ชื่นอยู่ปหกเหมือนกันตัวผมเองนะครับอยู่ป
อืม อืม
ห้า แล้วก็มีน้องยูน้องยูเนี่ยอยู่ป สี่
ครับ
ครับ อยู่ป สี่เราก็เล่นกันสี่คน โดยที่เราก็คุยกันว่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ห้ามเลยชั้นสาม
อืม
วิ่งได้ถึงแค่ชั้นสามนะ
อืมห้ามขึ้นนะเออเออ
ห้ามไปถึงชั้นสี่ ใช่อ่าเราคุยกันชัดเจนว่าห้ามเลยเพราะว่า
อืม
มันเหมือนทุกโรงเรียนนะครับพี่แจ็คเราต้องมี เรื่องเล่าข่าวลือเกี่ยวกับห้องดนตรีความเฮี้ยนอะไรสักอย่างมันต้องมี
ใช่
ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนมี
ครับ
ใช่ <laughs> ไหมครับ
อืม
ทุกโรงเรียนมี คราวนี้เราก็สั่งเราก็สั่งกันว่าโอเคเราไม่ขึ้นนะ
อืม
เราไม่เลยตรงนี้แล้วเราก็เล่นกันแบบพี่แจ็คด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กเราก็แรงเยอะอะพี่วิ่งไล่กันไม่หยุด เล่นกันไปจนถึงสักพักหนึ่ง
ครับ
มันมันไล่กันไม่จน มันมีความเป็นนักกีฬามันไล่กันไม่จนครับพี่
ครับ
เราก็เลยต้องคุยกันว่า เอางี้แล้วกันเล่นแบบเหมือนซอมบี้ไหม
อืม
ถ้าเราไปแตะโดนใครเนี่ย อ่าเราไปแตะโดนใครเนี่ยคนนั้นเป็นแต่คนที่เป็นก็เป็นต่อ
อืม
เกมมันจะได้จบไงครับมันจะได้แบบต่อทุกคนเป็นซอมบี้แล้วจบ
ครับ
อ่าเกมมันจะได้จบนั่นก็คือที่เราคุยกันแล้วก็โอเคตามนั้น
อืม
เราก็เล่นกันไปจนท้ายที่สุดแล้วสามคนเป็นซอมบี้แล้วคือผม
อืม
อ่าน้องยูแล้วก็พี่มนตรีเหลือพี่ชื่นเพียงคนเดียวครับ
ครับ
ที่ยังไม่เป็น พี่ชื่นเขาก็วิ่งหนีขึ้นไปเรื่อยจนเขาขึ้นไปถึงชั้นสาม อ่าผมเนี่ย ไปดักอยู่ชั้นตรงบันไดชั้นสอง
อืม
อ่าแล้วก็ อ่าอ่าพี่มนตรี กับน้องยูเนี่ยก็วิ่งไล่พี่ชื่นไป
อืม
คือตัวอาคารของโรงเรียนนะครับมันเป็นลักษณะแบบสองอาคารติดกันเป็นตัว L อะครับพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็ตรงบันไดทางขึ้นก็จะมีห้องน้ำ
ครับ
คุณครู อ่าแล้วตัวห้องดนตรีไทยเนี่ยพี่แจ๊ค เมื่อเราขึ้นบันไดไปจากตรงฝั่งห้องน้ำคุณครูเนี่ยมันจะอยู่ห้องแรกเลยครับ
อืมอืม
ที่ที่ชั้นสี่ห้องแรกเลย
ครับ
อ่า เสร็จแล้วคราวนี้พอพี่ชื่นเนี่ยเขาโดนดักเพราะผมดักอยู่ข้างล่างแล้วผมเป็นคนตัวใหญ่ครับพี่
อืม
เขาเขาลงมาเขาโดนจับได้แน่ ใช่ไหมครับแล้วก็เขาโดนอีกสองคนกำลังวิ่งไล่
อ่า
เขาก็หมดทางไป
อ่า
แล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปตรงห้องน้ำครูตรงทางขึ้นไปชั้นสี่
ครับ อืม
พวกเราก็เฮ้ย เอาโกงโกงห้ามขึ้นสั่นแล้วว่าห้ามขึ้น
เออเอออ่า
อ่าเราบอกโกง สั่นแล้วนี่ว่าห้ามขึ้นลงมาเลย เสร็จมือแล้วเสร็จแล้วคนนี้ครับพี่ชื่นเขาก็หันมาแล้วทำมือแบบ
อ่า
ได้ยินได้ยินอะไรเปล่า
อ่า
เราก็บอกอย่าอย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยพี่
อย่ามาเฉไฉเออเออเออ
อ่าจะหลอกให้เราตายใจเพื่อที่ว่าจะได้วิ่งหนีต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอย่ามาเหลี่ยม
อ่าอ่า อ่า
เขาก็บอกฟังดีๆเงียบก่อนฟังดีๆ
อ่า
แต่พวกผมก็เลยเดินขึ้นไปแล้วก็ไปยืนฟัง
ครับ
มันมีเสียงแบบ แว่วๆอะครับพี่แจ๊ค
ครับ
เป็นเสียงแบบเครื่องดนตรีไทยบรรเลงอยู่
อ่า
เป็นเสียงแว่วๆเราต้องแล้วเราก็แบบ เฮ้ยได้ยินจริงด้วยว่ะ
อ่า
แล้วแล้วเราพวกเราก็เรียกกันมาฟังฟังดีได้ยินปะได้ยินปะ อ่ะทุกคนก็บอกเออมันได้ยินจริงๆด้วย
อ่า
มันมีเสียงอยู่จริงๆด้วย
ครับ
ทีนี้ ผมเนี่ยเป็นคนที่ประเภทประมาณว่าคาใจไม่ได้แจ็ค
อืมอืม
เราไม่ชอบคาใจ
อืม
ทีนี้ไอ้ตัวห้องดนตรีครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ห้องทุกห้องในตอนนั้นอ่ะถูกล็อกหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
อ่าวันปิดเทอมละ
อืม
อ่ามันเป็นมันมันมันเป็นวันปิดเทอมแล้วเพราะฉะนั้นทุกห้องเนี่ยถูกล็อกหมดแล้วคือทางแม่บ้านทางภารโรงเขาจัดการหมดแล้ว
อืม
ทีนี้ตรงห้องดนตรีห้องดนตรีเนี่ย มันเป็นจะเป็นประตูไม้ที่มีร่องกระจกอะครับพี่แจ๊คที่สามารถมองเห็นข้างในได้
อืม
อ่าแล้วก็จะมี อ่าตรงด้านข้างเนี่ยจะมีเหมือนอิฐที่เป็นแก้วครับพี่แจ๊คอิฐแก้วอ่าเป็นสี่ก้อนเรียงเป็นข้าวหลามตัดนะครับอยู่
อืม ครับ
ผมก็บอกขึ้นไปดูเลยไหมล่ะจะได้รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า
อ่าอ่า
อ่าผมก็บอกขึ้นไปดูเลย ขึ้นไปดูเลยว่ามีอะไรหรือเปล่า เสร็จแล้วไม่มีใครกล้าอยู่แล้วพี่แจ๊คทุกคนกลัวพวกเรากลัวเราก็บอกเอางี้ดิเนี่ยดูดูไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงอิฐแก้วอ่ะ
อืม
อิฐแก้วเนี่ยถ้ามันมีก็ต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดู
อืม
ผมก็ยุเพื่อนผมเองก็ไม่กล้าแต่ผมก็ยุเพื่อนว่าขึ้นไปดูเลย ขึ้นไปดูเลยแล้วก็เหมือนกับคนที่เป็นพี่โตสุดคือพี่มนตรีอะครับ
ครับ
เขาก็มาเดี๋ยวไปดูเอง
อืม
แล้วเขาก็ขึ้นไป ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ น่าจะใกล้ๆทุ่มหนึ่งแล้วอะครับพี่แจ๊คมันคือมัน
อืม
ฟ้ามันมืดแล้วล่ะครับอ่าฟ้ามันมืดแล้ว แล้วเขาก็ขึ้นไปดู
อืม
เขาก็บอกไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ไม่เห็นมีอะไรนะมันมองคือเขาบอกมันมันมองอะไรไม่เห็นนะครับ
อืมอืม ครับครับ
คราวนี้คนที่สอง ก็คือพี่ชื่นพี่ชื่นก็ขึ้นไปดูต่อ
อ่า
พี่ชื่นบอกมี
อืม
มีนะมีมีมีเห็นเป้ามีแบบแต่ว่าเราคุยกันแบบกระซิบกระซิบนะครับ
ครับ
ว่ามี มีคนยืนนี่มึงดูดิมีคนยืนอยู่ข้างหน้า
อืม
ไอ้คนไอ้คนที่สามคือผมผมก็เลยขึ้นไปว่าไหนลองดิไปดู ผมก็ส่องดูมันมันไม่เห็นมันเห็นเป็นดำๆไปหมดนะครับเพราะว่าประตูหน้าต่างมันปิดหมดแล้วมันมืดแล้วด้วยมันมันไม่เห็นอะไร ผมก็บอกไม่เห็นจะมีอะไรเลย ครับแล้วก็แน่นอนคนที่สี่น้องสุดท้องก็ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาส่อง
อ่า
อยู่ก็พูดเหมือนกันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา
อ่า
แล้วเขาก็พยายามส่องซ้ายส่องขวา แล้วอยู่ดีเขาดังเฮ้ย
อ่า
แล้วเขาก็แบบผงะถอยหลังออกมาครับจน
ครับ
หัวเขาอะครับไปกระแทกกับไอ้ตรงราวราวราวเดินนะครับราวราวราวจับบันไดอะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
กระแทกกับเหล็ก แต่พอแทกแล้วกระแทกก็บอกเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรมีอะไร
อืม
เราก็พยายามแบบบอกว่าเฮ้ยมีอะไรแล้วเขาก็ไม่ยอมพูด
ครับ
เขาก็ไม่ยอมพูดแล้วเขาก็ตัวแข็งไปเลย เราก็เฮ้ยเราเราก็พยายามเขย่าน้องครับว่ามีอะไรมีอะไร
อืมอืมอืม
เราก็พยายามเขย่าน้องน้องก็ไม่ยอมพูดแข็งนิ่งไปเลย
อืม ครับ
แล้วอยู่ดีๆครับพี่แจ็คตอนนั้นอยู่ดีปุ๊บอยู่ดีก็มีลมพัดมาแบบลมเย็นๆนะครับมันไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันเย็น
อืม
มันเย็นเหมือนเวลาที่ฝนตกแล้วมีลมพัดเข้ามาครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
อ่ามันแบบนั้นเลยครับมันเย็น
เข้าใจอืม
ผมกับพี่มนตรีเนี่ยหันหน้ามองกันแล้วรู้เลยแบบ
อืม
เรียบร้อยละ
อืม
อ่าผมกับพี่มนตรีมองหน้ากันรู้เลยว่าเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็เลยพยายามที่แบบว่า เฮ้ยไปไปกันเถอะ รีบลงกันเถอะ อ่า
ครับ
แล้วคราวนี้ปุ๊บเราแต่ว่าไอ้น้องอยู่ที่หัวกระแทกครับเขายังนิ่งอยู่เขายังเหมือนยังช็อกอยู่อะครับ
อืมอืม
เขาไม่ยอมลุกไปไหนเลย
อืม
ผมด้วยความเป็นคนตัวใหญ่นะครับผมก็เลยบอกโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขึ้นหลังมาเลยเดี๋ยวแบกลงไปเอง
อืม
อ่าพอจังหวะกำลังจะอุ้มขึ้นเท่านั้นแหละครับพี่แจ๊ค
ครับ
อยู่ดีประตูห้องห้องดนตรีก็เปิดแบบแรงจน
เปิดเลยเหรอ
ไอ้ตัวลูกใช่ครับพี่เปิดออกมาแล้วไอ้ลูกบิดกระแทกกับผนังดังลั่นเลยครับ
อ่า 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 อ่า
ปังแล้วก็ โอเคแล้วพวกผมก็แบบค้างทำอะไรไม่ถูก
อ่า อ่า
ตอนทุกคนก็น่าจะกลัวกันหมด
ครับ
ครับ คือ เหตุการณ์หลังจากเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าผมยัง ไม่มั่นใจนะว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นแค่ความฝันของผมเพราะว่า
ครับ
มันค่อนข้างแรงสำหรับผม
เรื่องเลยนะไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าความฝัน
ครับคือเรื่องเรื่องหลังจากนี้นะครับพี่เรื่องหลังจากนี้แต่ว่าไอ้ไอ้เหตุการณ์ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไอ้เนี้ยมันชัดเจนในความทรงจำของผม
อ่า อ่าอ่า อ่าครับ
ครับแต่เรื่องหลังจากเนี้ยมันจะค่อนข้าง
อ่าอ่าเข้าใจไม่ไม่หมายถึงว่าหลังจากที่ประตูเปิดถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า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 
ครับ ครับหลังจากที่ประตูเปิดเนี่ย
อ่า
ทุกอย่างก็นิ่งไปเลย
ครับ
เราทุกคนก็นิ่งเราเหมือนเหมือนตัวแข็งเหมือนทำอะไรกันไม่ถูก
อ่า อ่า
แล้วอยู่ดีๆครับพี่แจ็คมันมีเหมือนเหมือนเหมือนมีลมมาดูดเหมือนมีคนมาลาก
อ่า อ่า
ลากพวกเราทั้งสี่คนนะครับเข้าไปในห้องดนตรี
อ่า
แล้วก็ไปอยู่ตรงตามมุมห้อง
ครับ
ครับโดยที่ยูเนี่ยอยู่ข้างหน้า
อืม
พี่ชื่นกับพี่มนตรีเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมเนี่ยอยู่อีกฝั่ง
อืม
แล้วประตูห้องก็ปิดปั้งเข้ามา
ครับครับ
ดังๆทุกคนแบบ
อ่า
อึ้งกันหมดตอนนั้นผมเองก็ช็อก
อืม อืม
แต่ว่าผมผมไม่เห็นว่าพี่ชื่นกับพี่มนตรีเนี่ยเขาเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าเขานั่งขนานกับผมแต่ผมเห็นเลยว่ายูเนี่ยร้องไห้อยู่
อ่าอ่า
ผมเห็นเลยว่าเขาร้องไห้อยู่ แล้วคราวนี้ สักอึดใจเดียวพี่แจ็คเสียงบรรเลงดนตรีไทยก็ดังขึ้นมา
อืม
เสียงเครื่องดนตรีไทยก็ดังขึ้นมาดังขึ้นมาเต้ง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 ก็ดังจนแบบ
อืม
พวกผมกลัวผมจำได้ผมกลัวกลัวผมพยายามเอามือเนี่ย
อืม
คือพยายามซุกตัวเองเข้าไปในขาตัวเองพยายามเอามือปิดหูเพราะเรากลัวแบบกลัวมากๆครับพี่แล้วก็มันก็ดังอยู่งั้นอยู่สักพักหนึ่ง
อืม อืม ครับ
แล้วมันก็เงียบไปปุ๊บ เราเข้าใจว่าแบบ จบแล้ว
อืม
จบแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
จบแล้วใช่ไหม ปรากฏว่า อยู่ดีมันก็ขึ้นมาใหม่พี่แจ๊ค
ครับ
แต่รอบเนี้ย มันไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆพี่แจ๊คเพราะว่า อยู่ดีพวกเราเนี่ยก็โดนผู้ชาย ร่างกำยำไม่ใส่เสื้อแต่ท่อนล่างใส่อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้
อืม
แต่พวกเขาตัวใหญ่มากๆครับแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
อืม
ลากพวกผมไปที่เครื่องดนตรีไทยแต่ละอย่าง
อืม
ตัวผมเนี่ยอยู่ตรงคล้องวง
อ่า
แล้วก็จะมีคนหนึ่งนั่งที่ระนาดคนหนึ่งนั่งที่กองแต่ผมจำไม่ได้ว่าพี่ชื่อหรือพี่มนตรีใครนั่งตำแหน่งไหน
อืม ครับ อ่าอ่า
แต่ว่าอย่างนี้ครับและคนที่หนักที่สุดครับก็คือน้องเล็กก็คือ
อืม
ยู ยูเนี่ยหนักสุดเพราะโดนนางรำลากไปหน้าห้องเรียน
อ่า
และก็จับมือรำอยู่อย่างนั้นนะครับพี่แจ็ค
อ่า
พร้อมกับพวกผมที่บรรเลงเครื่องดนตรีไทยดังลั่นอยู่ในห้องนั้น
อ่า หมายถึงว่าเราตีเอง
ใช่ครับ
อ่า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 
แต่เราตีไม่เป็นนะพี่แจ็คผมตีไม่เป็น
คือเราอยู่ในภวังค์แล้วเราตีเองเข้าใจอืมเขาไม่ได้จับมือเราตีถูกไหม
ผมเล่นดนตรีไทยไม่เป็น ใช่ใช่เหมือนมีคนมา ไม่ไม่ความรู้สึกเรามันเหมือนเราโดนเขาจับมือตีอยู่เลยครับ
อ่าโอเคอืมอืมอืม
อ่าความรู้สึกเราเหมือนเราโดนเขาจับมือแล้วตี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 
ครับ ครับครับ
ทุกอย่างทำทุกอย่างมันเสียงมันดังมากๆพี่แจ็คเสียงมันดังมันมันเหมือนมันเสียงมันดังอยู่ในหัวของเราอะ
อ่า ครับ
เสียงสิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนมันดังอยู่ในหัวของเรา
ครับ
ครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเวลามันนานแค่ไหน
อืม
แต่สักพักนึงเนี่ย อ่าผมก็มองไปผมเห็นเลยว่ายูเนี่ยตอนนี้คือแหกปากร้องแล้วอะครับ
อืม
แบบเสียสติไปแล้วอย่างนั้นนะครับ แหกปากร้องแบบร้องเพราะด้วยความกลัว แล้วพอสักพักนึงเนี่ยเราได้ยินเสียง เสียงเหมือนแบบเหมือนคนทุบประตูครับตึ้ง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 
ครับ
ตึ้ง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  ใช่ไหมครับแต่ทุกอย่างยังไม่หยุดครับทุกอย่างก็ยังดังอยู่อย่างนั้นพวกผมก็ยังอยู่ใน
อืม
ลักษณะเหมือนเดิม
อ่าอ่า
จนมันมีเสียงดังเพลง ปุ๊บทุกอย่างก็เงียบลง
ครับ
แล้วภาพผมก็ตัดไปเลยครับพี่แจ๊ค
เออเออเออ
ภาพผมก็ตัดไปเลย
เออ
ผมตื่นรู้สึกตัวดีคือตื่นอยู่ที่บ้านแล้ว
เออ
ผมอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ
ผมตื่นมาเสร็จผมงง ว่าแบบเอ้ย
ว่าเรามาอยู่ที่บ้านได้ยังไง
อ่าผมมาอยู่ที่บ้านได้ยังไง
เออ เออเออเออ
ผมตื่นมาผมเลยไปถามแม่ผมเลยว่า เมื่อคืนแม่ผมเมื่อคืนอะ
อืม
เมื่อคืนแตมผมไม่ใช่ใจว่าแตมนะเมื่อคืนแตมกลับบ้านมายังไงอะแม่
อืม
แม่ก็บอกว่ามึงกลับบ้านนะปกตินั่นแหละมึงจะ
อื
กลับมายังไงใช่ไหมพี่ก็กลับมาปกติไม่มีอะไร
มอืมอืม ครับ
แล้วผมก็บอกเอ้าแล้วเมื่อแล้วผมพยายามนึกว่าแล้วเรากลับบ้านมาได้ยังไงเรานึกไม่ออกเลยครับว่าเรากลับบ้านมาได้ยังไง
อ่า อ่า
อ่าผมงง
ครับ
มากๆและที่ที่แย่คือพี่แจ็ควันนั้นเป็นวันสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งใช่ไหมครับ
อืมอืม
ภาคเรียนที่สองเนี่ยผมย้ายไปเรียนอีกที่หนึ่งแถวนนทบุรี
อืม
ผมไม่มีโอกาสได้ ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนผมในเหตุการณ์นั้นซ้ำว่า เอ้ย เราเจอเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เราทุกคนเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันใช่ไหม
อืม อืม
ผมไม่มีโอกาสได้ถามพวกเขาครับ
ครับครับ
ไม่มีโอกาสเลย
อ่า
ใช่แล้วแบบมันก็กลายเป็นเรื่องที่อยู่กับผมมาตลอดยี่สิบปีที่ผมไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ผมบอกว่าหลังจากช่วงที่ประตูเปิดเนี่ย
อืม อืม
ผมฝันไปหรอหรือมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเราสี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เรื่องนี้ถ้ามันจะเรื่องนี้ถ้ามันจะกระจ่างได้นะ
ใช่ครับพี่
มันจะต้องคุยกับเพื่อนทั้งหมดว่าเฮ้ยเราเจอเหตุการณ์เดียวหรือเปล่าถ้าทุกคนบอกว่าเจอเหตุการณ์เดียวกันหมดแน่นอน
ครับ
ทุกคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแต่มันจะอยู่ใน ภาวะแบบไหนคือภาวะที่เกิดขึ้นจริงหรือทุกคนฝันเหมือนกันหมด
อืม
เออนะครับ
ครับพี่
เพราะเหมือนกับพอมันถึงจุดหมายปลายทาง คือไปปลายความน่ากลัวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในห้องดนตรีไทยนั้นน่ะ ไอ้ที่มีเสียงเพลงอ่ะ เหมือนมีคนมาช่วย
ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันอันนี้ผม
ถูกป่ะ เออเหมือนมีคนพยายามพังประตูเข้ามามาช่วยเราอ่ะ
ใช่เพราะว่าอันนี้ผมมานั่งคิดในตอนโตอ่ะคือตอนเด็กอ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือเสียงประตูพี่แจ๊ค
เออ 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 เออ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเหมือนเสียงใครเคาะอะไรสักอย่างเฉยๆแต่พอ
เอออืม
เรามานั่งทบทวนเรามานั่งคิดคิดว่าน่าจะมีคนพยายามพังประตูหรือเปล่า
อืม ครับ
เพื่อเข้ามาช่วยพวกเรา
อืม
ใช่ครับคือคือครับแจ๊ค
หรือ อืม อ่า เชิญเชิญเชิญ
อ่าครับคือเรื่องเนี้ยผมเนี่ยมันอยู่กับผมมาตลอด
ครับ อ่า
ผมเคยพยายามไปที่โรงเรียนของผมในตอนที่ผมโตแล้วครับเมื่อสักประมาณสิบปีที่ผมไป
อืม อืม อืม
เพื่อพยายามไปถามเพื่อพยายามไปหาว่าเอ้ยเราพอจะมีอะไรติดต่อเพื่อนพวกนี้ได้บ้างมัน
ครับ อืม
สมัยก่อนนะพี่แจ็คมันไม่ใช่ทุกบ้านจะมีมือถือครับ
อืม อืม
อ่าหรือถ้ามีก็จะมีเป็นของคุณพ่อเครื่องนึงใช้กันทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อืม
มันมันไม่มีช่องทางการติดต่อที่ง่ายเหมือนสมัยนี้มันก็เลยแบบไม่ได้ครับแล้วก็
อืม อืม
จริงๆผมมาคิดมาตลอดว่าผมน่าจะฝันแหละ
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์มันดูมันดูรุนแรงมากมันดูแบบ
อืม
โอ้
มันดูเหนือจินตนาการ
ใช่ใช่ครับ
เออ นะครับ
ทีนี้จนผมผมก็เลยพยายามจะเอ้ยไม่ไม่ไปเล่าที่ไหน
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าจนผมไปดูเหมือนกับดู YouTube คลิปหนึ่งแล้วก็มีศิลปินท่านหนึ่งเขาพูดประมาณว่า
อืม
อ่าเวลาเขาขึ้นเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยครับพี่แจ๊คเขาจะจำไม่ได้เลยว่าเขาทำอะไรบ้างบนเวที
อืม อ่าอ่า
เพราะเขาตื่นเต้นมากๆผมก็เลยพยายามหาข้อมูลว่าอ๋อเวลาที่เราเรื่องไหนที่เรากลัวมากๆหรือตื่นเต้นมากๆเนี่ยบางครั้งเหมือนกลไกมนุษย์นะครับเราพยายามจะลบเลือน
อ่า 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 อ่า
ภาพความทรงจำนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
คือเหตุเหตุการณ์ตั้งแต่เราตั้งแต่เราคุยกับคุณครูจนเราจน
อ่าอ่า
จนประตูห้องเปิดเนี่ยภาพมันชัดมากในความทรงจำของผม
อืม อืม เข้าใจ เข้าใจคืออ่า
แต่ไอ อ่าแต่อ่าครับพี่แต่ว่าไอเหตุการณ์หลังจากประตูเปิดอ่ะคือเราจำมันได้นะพี่แจ็คแต่ว่า
อืม อืม
ภาพมันจะเหมือนกับมันเหมือนภาพมันมีฝ้าครับมันเป็นฝ้าฝ้ามันจะไม่มันมันจะไม่ชัดเหมือนแบบความทรงจำทั่วไปของเรา
อืมอืม อืม
อ่านั่นเลยทำให้ผมแบบอืมมันความจริงหรือความฝันกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน อ้าว ครับ อืมอืมนะครับมันก็ผมว่ามันอยู่ในในในสภาวะมากกว่านะครับมันอาจจะเป็นสภาวะความฝันที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เขาอยากจะอ่ะเราพูดถึงเรื่องลี้ลับด้วยกันแล้วกัน
ครับ
คือเขาอยากจะสั่งสอนเราว่าเฮ้ยเนี่ยเคารพนะ
ครับ
อ่าทำอย่างนี้นะ
อืม
เนี่ยรู้จักดนตรีไทยไหมเนี่ยมาสอนให้เล่นจะได้รู้ว่าดนตรีไทยเขาเล่นอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้
ใช่
หรือมันอาจจะเกิดขึ้นจาก
<laughs> ครับ
ความกลัวของเราที่มันอาจจะถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วเราก็ฝันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเป็นตุเป็นตะมันมองได้หมด
อ่า ครับพี่ อืมใช่ครับ
เออนะครับแต่ทั้งหมดเลยก็ถือว่าเอาเรื่อง แปลกๆเรื่องลี้ลับที่มันยังค้างคาใจอยู่ทุกวันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันเพราะมันเหมือนความฝันที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนจริง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอ อนะครับ
จริงๆถ้ามีโอกาสเนี่ยถ้าสมมติว่าผมเชื่อว่า
อืม อืม
มีโอกาสที่เพื่อนทั้งสามคนผมอาจจะดู
อืม
The Ghost อยู่อาจจะเคยฟังอาจจะเคยเห็นถ้าเขาเจออะยังไงแบบ
อืม
ติดต่อผ่านทีมงานมาก็ได้นะมายืนยันด้วยกันว่าเราเจอด้วยกันใช่ไหม
อืมอืม อืมนะฮะ
มันก็จะได้คลายปมผมได้เหมือนกันครับพี่
หรือเหตุการณ์มันอาจจะจบแค่เล่น เล่นกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วที่เหลือมันก็เป็นฝัน
อ่าอ่าครับ
ถ้าทุกคนไม่ได้รู้สึกเหมือนเราเลยเรื่องนี้ก็จบลงที่อ๋อสรุปคือเราฝันแต่ถ้าทุกคนยืนยันกันว่าเฮ้ยฉันถูกจับ
อืมอืม
เอาไปลำจริงๆนะฉันถูกเอาไปนั่งอยู่หน้าระนาดจริงๆนะฉันถูกจับมือเอามาตีระนาดจริงๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องแปลกละ
อืม ครับ ครับใช่ใช่
เออนะครับโอเคคุณสแตมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของชั้นสี่ห้องดนตรีไทยนะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากๆคุณสแตมที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผม ครับขอบคุณมากๆครับพี่
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว